สวัสดีน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยก้าวไปเป็นวัยรุ่นที่มีสังคมใหม่ๆและเติบโตอย่างมีคุณภาพวันนี้พี่จะมาแนะนำสาขาที่เป็นที่ต้องการของหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรเรียกได้ว่าจบไปแล้วมีงานทำหรือได้เป็นผู้ประกอบกิจการแน่นอนนั่นก็คือวิชาเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัลสาขาบริหารธุรกิจคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากสาขานี้พี่บอกเลยว่าเขามาแรงจริงๆเรื่องการอัปเดตวิชาการตลาดให้เป็นปัจจุบันทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเปิดสอนทั้งหมด3หลักสูตรคือ 1. หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัลเทียบโอน 2. หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัล4ปีและ 3. หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัล 4 ปีเป็นโครงการร่วมพิเศษ CPO จำกัดมหาชนซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยจุดเด่นคือได้รับทุนการศึกษาตลอดหลักสูตรมากถึง 70% มีหอพักหนังสืออุปกรณ์การเรียนฟรีเมื่อสำเร็จการศึกษารับประกันมีงานทำแน่นอนหรือจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็สามารถทำได้เลยครับ เรามาดูกิมมิคของเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัลกันหน่อยว่าตลอดหลักสูตรเราเรียนอะไรกันบ้างปี 1แน่นอนว่าเป็นปีที่ต้องปรับตัวแต่น้องไม่ต้องกังวลเพราะคณะอาจารย์ของพวกเราจะปูพื้นฐานวิชาให้อย่างแน่นและทันสมัยต่อโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันปี 2 จะเจาะหมวดวิชาเฉพาะของเอกการตลาดไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตลอดจนถึงการวางแผนการทำกำไรและการขนส่งสินค้าแบบครบวงจรเรียกได้ว่าเรียน2ปีมีไอเดียหาเงินไปด้วยแน่นอนครับปี 3 จะเริ่มสนุกเพราะว่าเราได้เรียนแบบเข้มข้นขึ้นในด้านการตลาดถอดบทเรียนใหม่ๆได้เป็นนักวางแผนการสื่อสารวิจัยและพัฒนาสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาดโลกได้อย่างกว้างขึ้นปีนี้ไอเดียน้องๆจะพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวและปีสุดท้ายปี 4 น้องๆจะได้เห็นแนวทางของตัวเองมากยิ่งขึ้นแถมยังได้ฝึกงานสหกิจศึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนจบการศึกษาออกไปอย่างมีคุณภาพจริงๆแล้วเอกการตลาดและการตลาดดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักสูตรการสอนเท่านั้นแต่สาขานี้ยังสอดแทรกกิจกรรมต่างๆไว้มากมายบอกเลยว่าพี่รักน้องน้องรักพี่เพื่อนรักเพื่อนนักศึกษารักอาจารย์ความสุขที่น้องๆจะได้รับจากสาขานี้มันมากมายถ้าให้พี่เล่าคงไม่หมดน้องๆต้องมาสัมผัสด้วยตัวน้องเอง สุดท้ายนี้น้องอยากเป็นอะไรไม่สำคัญ ขอให้น้องๆจบไปแล้ว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้พัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนมีคุณภาพในทุกๆวัน ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ ท้ายสุดนี้อย่าลืมว่าการตลาดสร้างสรรค์นวัตกรรม การตลาดสร้างสรรค์อนาคต และการตลาดสร้างสรรค์ความยั่งยืน วิชาเอกที่จะปั้นน้องๆ สู่ความสำเร็จในอาชีพ อย่าลังเลเชื่อพี่ สมัครเลย